เขาบอกว่าตอนที่ผู้หญิงเป็นประจำเดือนเนี่ยนะคะแล้วช่วยให้แฟนผู้ชายเนี่ยนะคะไปถึงจุดสุดยอดเนี่ย
ค่ะ
มันมีผู้หญิงทำแบบนี้เยอะไหมอืม
มีประจำเดือนใช่ไหมคะเราก็ไม่สามารถจะสอดใส่ได้ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ อาใช่ค่ะค่ะ
ก็ มันก็ขึ้นกับ โอ้โฮถามว่าเยอะไหมมันก็แบบว่าคือมันอาจจะไม่ได้มีเป็นตัวเลขที่มันแบบชัดเจนอะเนาะแต่ถามว่า ก็น่าจะมีจำนวนหนึ่งเหมือนกันพอสมควรคือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าอย่างงี้แล้วกันถ้าเกิดว่าเราเป็นประจำเดือนอยู่แล้วผู้ชายมีอารมณ์เราก็ช่วยเนาะอาจจะใช้
อืม
มือหรือว่าใช้ ออรัล เซ็กซ์ หรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นการสอดใส่ทางช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะก็ทำได้นะคะ
อืม ทำได้ค่ะ
เมื่อถ้าเกิดว่าคู่เรามีแบบความต้องการนะคะหรือว่าอย่างบางคนเขาก็อาจจะรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรถ้าช่วงที่แฟนมีแบบประจำเดือนก็เว้นไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ3วัน5วัน7วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยกลับมามีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดอะไรก็ได้แต่ว่าไม่แนะนำให้ผ่าไฟแดงนะก็คือแบบไม่แนะนำให้มีการสอดใส่ขณะที่ผู้หญิงเป็นประจำเดือนนะคะเพราะว่า
ค่ะ อา
โอเคอันในเรื่องของเลอะเทอะอะก็เรื่องนึงนะคะแต่ว่า
<chuckles> ค่ะ
ในขณะที่แบบ มันมีการ มีประจำเดือนออกมาจากทางปากมดลูกอะค่ะมดลูกออกมาเนาะ มีการมีประจำเดือนออกมานะคะมันก็จะทำให้ตรงบริเวณปากมดลูกของเราอะมันมีการขยายมีการเปิดอ้าขึ้นนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นอะมันก็มีโอกาสที่มันจะติดเชื้ออะไรต่างๆเข้าไปได้นะคะเวลาที่เรามีการสอดใส่เข้าไปนะคะก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อระหว่างติดเชื้อนะคะหลังจากที่เรามีแบบเพศสัมพันธ์นะคะในช่วงที่เรามีประจำเดือนได้นะคะก็ไม่ค่อยแนะนำค่ะก็
อืม ค่ะ
เว้นไปก่อนละกันนะคะไม่กี่วันเองนะ3วัน5วัน7 วันนะคะแป๊บเดียวนะคะหลังจากที่หมดประจำเดือนแล้วเราก็มีเซ็กซ์อะไรได้ตามปกติอะค่ะ
<laughs>
รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร